เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT Gamer กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นแวนให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมของแวนของผมเองนะครับ ก็กดมาใน rank ประมาณ30 กว่าดาวนะครับทุกคน ก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยได้รับการ buff มาด้วยนะ ใน patch 3 มีนานะครับ ก็ถือว่า buff มาโหดเลยนะ โอเค ก็จะมาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ยังไงเพื่อนตอดไปนะ แวนคือแบบ damage มันแรงมากเลยนะครับ buff มาใหม่ skill 1 damage เพิ่มขึ้นนะ ดูดูดูยังไงเพื่อน flicker สวยงาม first blood ไป ก็เก็บ kill ไปได้นะ ก็ชนเลนกับ โมเลนนะครับเกมนี้ ก็ชิวๆเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนนะอ้าว
Has been defeated.
skill แรกนะครับของแวนเนี่ยก็จะเป็นการปากงจักรสีแดงไปนะ ส่วน skill 2ก็จะเป็นการปากงจักรสีเหลืองนะครับ สามารถ stun ศัตรูได้นะครับ ซึ่งได้รับการ buff มาเนี่ยคือ stun นานมากขึ้นนะ ก็ถือว่าโหดเลยนะสำหรับ ulti นะครับเป็นการยิงปืนนะ เป็น 6 ทิศนะครับ เป็น Bullet Storm นะ ถ้าโดน 6 นัดเนี่ยก็จะแบบ damage ก็จะแรงนะครับทุกคน ถ้าแบบว่า stack เนี่ยมันจะมี stack นะของแวนนะ ถ้าเก็บแล้วก็จะเป็น stack วิ่งเร็วนะครับทุกคน ยิ่ง stack เยอะยิ่งวิ่งเร็วนะสำหรับแวนของเรา โอเค สวยงาม ต้นเกมก็เก็บมาได้แล้วนะ3 kill คือแบบว่าโหดมากเลยนะ buff มาใหม่ ผมรู้สึกว่านะ ส่วนตัวผมว่ามันเก่งขึ้นมากเลยนะ น่าจะรับมือกับพวก assassin ได้หลายตัวนะครับ เพราะว่าแวนเนี่ยมันก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะที่แบบว่าล้วงค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าล้วงได้ก็จะแบบโดนแลกกลับมานะ เพราะว่า สมัยนี้เนี่ย คนเขานิยมเล่นเป็นแวนเวทกันนะครับ
Enemy has been
ถ้าแบบว่าโดน ulti จับได้เนี่ย โดน skill 2จับล็อกได้เนี่ย แล้วก็ยิง ulti อันหน้าเนี่ยคือบอกเลยหายครับทุกคน ถ้าใครเล่นเป็นก็จะถือว่าโหดเลยนะฮีโร่ตัวนี้แต่เสียอย่างเดียวครับมันขาตายนะ ช็อตนี้ก็ขอกลับบ้านก่อนนะครับ สำหรับ patch นี้เนี่ยก็จะ ผมคิดว่าน่าจะได้เห็นแวนเนี่ยใน rank ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ patch นี้นะ คือตัวเขามาจริงครับ ถึงจะเป็นฮีโร่ยุคก่อนๆยุคแรกตัวแรกของเกม แต่เขากลับมาแล้วครับ น่าจะเป็นแบบ main แวนน่าจะแบบว่า ชื่นชอบนะโดน buff มาครั้งนี้ ก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยครับ ถ้าแบบว่าคนที่แบบเล่นระยะดีๆเนี่ยคือสุดยอดเลยนะจังหวะนี้อัดหน้าเจ็บยังไงฟิกไขสวยหาย โอเค ไอเทมนะครับสำหรับรองเท้านะครับเป็นไอเทมชิ้นแรกนะครับที่ผมจะออกก็คือรองเท้าเจาะเวทนะ เกมนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นแวนแบบ สายเวทนะครับแต่ออกของมาตามสถานการณ์นะเพราะด้วยความที่เจอเตียวเซียนนะผมก็จะออกเป็นยูเรียลแบนด้วยนะเกมนี้ โอเค ก็ตีไปก่อนนะโตโร่ ulti ยัดหน้าไปไม่โดนจังหวะนี้ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่ ส่วนพลังแฝงที่ผมแนะนำนะสำหรับแวนควรเอา Holy Summoner มานะ ก็แบบมันไคดีมากเลยนะครับเพราะว่ายิ่งตีเร็วอย่างเงี้ย แบบ Holy Summoner ก็จะช่วยยิงนะ ก็จะทำแบบว่าให้เราสร้าง damage ได้เรื่อยๆนะแบบไคนะครับ ทั้ง damage burst ทั้ง damage kite นะสำหรับแวนของเรา เพราะว่าทางเวทเนี่ยผมก็จะออกเน้นเป็นแบบว่า ไอเทมเวทที่ความสามารถเพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับ แล้วก็ออกไอเทมเวททางด้านแบบเน้น burst ด้วยนะ ulti เนี่ยเอาไว้ burst ระยะประชิดนะครับถ้าใครจะมาล้วงเรานะ หรือเอาไว้ดักป่าก็ได้นะสำหรับแวนนะ คือแบบว่าถ้าแวนได้เล่นดักป่าเนี่ยคือแบบน่ากลัวมากเลยนะถ้าใครวิ่งผ่านมาเนี่ยคือบอกว่า ulti ทีเดียวหายนะครับ โอเคก็ถือว่าเดินเกมมาด้วยดีนะครับ ช็อตนี้ผมก็จะทำการเร่งฟาร์มนะด้วยการที่ว่าตัด creep เล็กของป่าตัวเองนะครับแต่อย่าเอา buff นะครับ วิธีการเร่งฟาร์มของ carry เนี่ย ควรเอา creep เล็กนะครับเพื่อจะทำให้เราแบบว่ามีของมี damage มาช่วยเพื่อนนะครับในการเล่นนะ ควรคำนึงถึงจุดนี้โอ้โหโดนยกจังหวะนี้กดแช่แข็งหลบไปก่อนเดี๋ยวเซียนมาม้าพยายามโซนให้เราอยู่นะสวยลงมาสวยเพื่อน ยังไงใครอยู่ใครอยู่ ulti ยัดเข้าไปโอเคหาย เกือบตายนะช็อตนี้ ขอกลับไปรีเลือดก่อนนะครับ โอเคครับก็มาเดินเกมกันต่อเลยนะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับถ้ายังไม่กดไลค์กดติดตามนะครับก็ขอให้กดให้กันด้วยนะครับเพื่อจะให้ผมเป็นกำลังใจนะเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงฟิกออกมาโอ้โหเกือบ เพื่อจะให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปก็ลงทุกวันนะช่วงนี้อาจจะลงคลิปถี่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าว่างนะครับ อาจจะเป็นวันละ 2-3 คลิปบ้างนะครับ ก็จะพยายามทำผลงานออกมาเรื่อยๆเลยนะ โอเคฟาร์มไปนะครับ เดี๋ยวตีDark Slayer ช่วยฟลอเรนติโนก่อน เกมนี้ก็ถือว่าตึงเลยนะ ถ้าแบบว่าแบทแมนเนี่ยเขาแบบโฟกัสเป้าหมายเป็นเรานะ เราอาจจะเล่นยากมากขึ้นนะ แต่แบทแมนเขาไม่โฟกัสเรานะเกมนี้ ก็สบายไปนะ ชิวๆไป แบบเขารอให้แวนจนเกิดอ่ะ โอเคครับ ก็กลับมาฟาร์มต่อนะ สังเกตดูนะครับ เกมนี้ผมจะชอบแบบเอา creep เล็กของป่าเรานะ เพราะว่าป่าเราเนี่ยด้วยความที่มันเป็นฟลอเรนติโนเนี่ย มันโอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โห โดนแช่ โอ้โห กดล้างหาย จังหวะนี้มี fight ครับ จังหวะนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายที่หลังนะครับทุกคน จังหวะนี้ต้องรีบไป fight ก่อน แต่ fight เราจบแล้ว ด้วยความที่ว่า ป่าเราเป็นฟลอเรนติโนนะ ผมเลย เอา creep ป่าไปเลยนะ เพราะว่าฟลอเรนติโนเนี่ยเขาแบบฟาร์มไม่ทุก wave อยู่แล้วนะครับ ฟลอเรนติโนมักจะแบบ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่ไหนเนี่ย flick ออกเลยจ้า ไม่อยู่แล้ว ฟลอเรนติโนเนี่ยมักจะแบบว่า fight ให้ได้ของมากกว่านะ แบบว่าฟาร์มออกมาจากป่าแล้วก็ fight ให้ได้ของซะมากกว่านะครับ เป็นการเล่น team fight ซะมากกว่านะ ในด้านการเงินนะ โอเคสำหรับฟลอเรนติโนเนี่ยหยิบแค่ buff ก็พอแล้วครับ ช่วงกลางเกมนะ แต่ต้นเกมก็ให้เขาฟาร์มทุก wave นะครับ เพื่อจะได้มีเลเวลในการ gank นะครับ เห็นปะฟลอเรนติโนเขาก็จะไม่ค่อยเอา creep เล็กของป่าแล้วนะ แล้วก็จะแบบ นั่นแหละ เอาไปเลย carry ควรรู้ ความรู้นี้นะครับ ควรรู้ปัจจัยนี้นะในการ เร่งฟาร์มนะครับ ถ้าเร่งฟาร์มเนี่ย carry ก็จะแบบเกิดง่ายนะครับ เหมือนที่แบบว่าคน เยอะๆเนี่ยที่บอกว่าเล่น carry แล้วไม่เกิดอย่างเงี้ยโดนยำบ่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่า ไม่ฟาร์ม creep เลยครับ จังหวะนี้ยังไงเพื่อน ulti ยัดหน้ามาดิมาดิเดี๋ยว เพราะว่าไม่ฟาร์ม creep เล็กของป่าเรานะครับ ถ้ามีก็จงฟาร์มซะ ถ้าป่าไม่เอานะ โอเค เหมือนที่ในแข่งเขาเล่นกันนะครับ เขาก็ทำการเร่งฟาร์มแบบนี้นะครับ ถึงแบบว่าปัจจัยเนี่ยมันถึง ulti โอ้โหหาย ไปแล้วไปแล้ว ปัจจัยในการแบบว่าที่เขาแข่งกันเนี่ยใน Pro League เนี่ย เขาถึงได้แย่ง creep เล็กกันไงครับต้นเกม สังเกตดูดีนะในแข่งเขาจะแบบพยายามแย่ง creep ป่าฝั่งตรงข้ามนะ เป็น creep เล็กก็เอานะ เอาหมดนะ เพราะว่าเป็น มันสามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามจนได้ แล้วก็ถ้าเราได้เราก็จะทำให้ฝ่ายเรารวยเหมือนกันนะครับ โอเค เห็นปะผมจะฟาร์มให้หมดเลยนะ ตีตีตีสวย ได้ยูเรียลแบนละ นี่นะครับผมก็จะออกมาแทนแบบว่ารองเท้ากันสถานะนะ เพราะว่ายูเรียลแบนนี่มีความสามารถในการกันสถานะนะ ที่ผมบอกไปทุกคลิปเลยนะ ยังไงเพื่อน จังหวะนี้ flick อัดหน้า โอเค สวย last shot ไปนะ จังหวะนี้ฟลอเรนติโนออกมาได้ปะเพื่อน โดนทุบ ยกลอยไป ไม่เป็นไร เอามังกรก่อนนะ ตีไปนะครับ ควรออกแบบเจอที่แบบว่า mage CC นะ หรือว่า mage 2ตัวขึ้นไปนะยูเรียลแบนผมแนะนำเลยนะ ไอเทมชิ้นนี้ก็ออกมาถือว่าคุ้มเลยนะสำหรับ carry ทุกๆตัวเลยนะ มันจะได้ความเร็วเคลื่อนที่ครับ แล้วก็ได้กันสถานะ ก็ได้รับโล่กันเวทนะครับ ถือว่าแก้เตียวเซียนได้ดีเลยนะ ถ้าโดนแช่แข็งมาอย่างเงี้ย เราก็จะหลุดออกจากแช่แข็งง่ายมากขึ้นครับ โอเค ขอฟาร์มไปหมดแล้วกัน ฟลอเรนติโนเขาตายนะ เดี๋ยวเรารอดักมูลาด โอ้โห เขากลับล่าง ไม่เป็นไร ฟาร์มต่อครับ หาตังค์ให้ได้เยอะที่สุด คือว่าสกอร์เราดีมากเลยนะเกมนี้ ก็ไม่ได้แย่นะ ค่อนข้างโอเคเลยแหละ สกอร์เกมนี้ เห็นปะ ตีโคตรเร็วอะแวน damage แบบทั้งกายภาพนิดหน่อยนะ ส่วนมากจะเน้นเป็นเวทนะ เพราะว่าตัว damage กายภาพเราเยอะแล้วนะครับ เราควรออก damage เวทมาช่วยในแรดในการให้แรด burst นะ เพราะว่าแรดก็เป็นเวทตัวเดียวนะ ผมเลยออกมาเป็นเวทเพิ่มนะครับ กายภาพ 3 ตัวก็คุ้มแล้ว ลิงฟลอเรนติโนมา damage มันพออยู่แล้วนะครับ โอเค เฮ้ย โอ้โห เห็นด้วย ulti โอ้โห หาย ช็อตเมื่อกี้ก็พลาดไปนะครับ ก็นึกว่าเขาไม่เห็นนะ จังหวะนี้ผมก็จะทำการอ้อมนะ เดี๋ยวรอมูลาด warp มา จังหวะนี้ ulti ปุ้ม หาย โอเค shutdown เห็นยังไงเพื่อน เจอเดินอ้อม ไม่เดินผมจะไม่เดินตรงนะ เพราะว่าถ้าเขาแบบ fight อยู่เลนกลางผมจะไม่เดินตรงนะ ผมจะเดินอ้อมนะครับ เพื่อให้เขาตั้งตัวยากนะ โอเค สวยงาม สกอร์ก็ 12 นะ ก็ค่อนข้างโอเค ไอเทมชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นเฮียวกะเอชนะครับ เป็นขวาน slow นะ เพื่อทำให้เราถึกขึ้นนะครับ เมื่อกี้ผมยิง ulti เช็คไปนะ กลัวแบทแมนแบบวิ่งเข้ามาล้วงไง ถ้าแบบเขาโดน ulti เขาอาจจะแบบวิ่งกลับก็ได้นะครับ เพราะว่า ulti damage ของแวนเนี่ยมันแรงมาก ก็ถือว่าตอดแบทแมนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ จังหวะนี้ flick stun สวย หาย โอเค โคตรเหนื่อยอ่ะ ดูดิ เดี๋ยวเรารวมเพื่อนเอา dark ก่อนนะ มาเพื่อนมาเอา dark กัน เร็ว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 ทำหน้าที่ เดี๋ยว หายไปไหน โอ้โห โอ้ย เอา no โอ้โห หาย ไม่น่าวิ่งมาเลย เมื่อกี้พลาดไปนะครับ จังหวะนี้ยังไง อุ้ย แบทแมน อุ้ย หลบได้ จังหวะนี้ ulti ยัด มา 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 ใคร โอเค สวย หายไป เอา เกือบแห้ง ปาดาวกระจายไม่โดนก็เสร็จผมมาดิครับ ถ้าเขาปาดาวกระจายไม่โดนจะไม่สามารถ stun เราได้นะเมื่อกี้ คือแบบได้ทีเลยนะเมื่อกี้ สวนคืนเลยนะครับ ยังไง น่าจะไขสบายครับ ฟรีสบายเลย ฟรี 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 โฮลี่ซัมมโนก็ช่วยตีอยู่นะ เดี๋ยว late game แล้วครับผมจะเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันเวทแล้วนะ กันสถานะนะ ถ้าไม่งั้นโดนเตียวเซียนแช่น่าจะแห้งครับ ก็มันก็ตอนนี้ผมมี item กันเวท3ชิ้นนะครับ ก็คือขวานแล้วก็ยูเรียแบนแล้วก็รองเท้านะ น่าจะกัน damage จากเตียวเซียนได้มากพอนะครับ ulti โอเคสวย ยิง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 ไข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 เอาดิ เราควรไปเอา dark แล้วนะ God Slayer นะ God Slayer ก็เกิดแล้ว น่าจะได้นะเนี่ย ยังไง รอเขาเกิดเปิด ulti ยัดสวย มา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 ก๊อตก๊อตอ้าวโมเลนมาฟรีอะไรตรงนี้เพื่อน นายก็เปิดมั่วเกิน จังหวะนี้ flick ยัดเลย มามียูเรียแบน ยูเรียแบนสามารถกัน damage เราได้นะเห็นปะผม kite ตั้งนานคือแบบไม่ตายสักทีนะ เพราะว่าทุก skill ของผมเป็นเวทไง เลยแบบไม่ค่อยตีเข้านะเมื่อกี้ โอเค ขอออก item รีเลียดก่อนนะ late game เนี่ย ถ้าแบบว่าจะขึ้นบ้านเนี่ย ควรออก item นี้ก็ได้นะ ถ้ามีตังค์เยอะๆนะครับทุกคน เราจะไม่ได้กลับบ้านนะ เราก็จะจบบ้านเลยทันทีนะ เห็นปะรีเลือด โอเค รีแค่นี้ไปก่อนนะ เพราะว่าเรามี buff dark buff dark ก็สามารถรีเลือดให้เราได้นะ โอเค เปลี่ยน item เลยจังหวะนี้กลับเป็นขวานเหมือนเดิม เดี๋ยวซื้อ โอเค เดี๋ยวนะ น่าจะขึ้นบ้านได้นะเกมนี้เพราะว่าได้ God Slayer มาด้วยนะ ยังไงมูลาดมูลาดจะเอาหรอเพื่อน พยายามตัด wave มูลาดออกให้หมดนะครับ ถ้ามูลาดไม่มี wave เล่นยากนะ ยังไงแบทแมนเดี๋ยวฉีกออกมาก่อนนะ พยายามเขาก็พยายามตัดเราอยู่นะ มาเพื่อนต้องเรียกเพื่อนมานะ เพื่อนไม่มาเพื่อนไม่น่ากลับไปเลย เราจะเสียก๊อตฟรีนะครับ ถ้าเพื่อนแบบไม่มา ต้องรีบเล่นแล้วนะ โอเค สวยมะตีโยตีโยเราตีโยยังไง เข้ามาดิเพื่อน เอา ulti ยัดไปสวยงาม 14 kill ตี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 เอาให้สุดหยุดไม่อยู่ เข้าไปเพื่อน เอาหน่อยตีเดี๋ยวเราเอาป้อมก่อน ก็จบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะ ผมก็อยากให้ผมได้เลย น่าจะเป็นผมนะ มั้ง โอ้โห ได้ที่2ได้เหรียญเงินแครี่ด้วย ทำดีขนาดนี้ได้แค่เนี้ย โอ้โห ก็ยกให้ลิงเขาไปนะครับ ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน